Armor 4นะครับก็คือ Veteran Zombie นะ ซึ่งจะปรากฏตัวอยู่แค่ใน World Expansion นะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ใน Epic Quest นะครับ แล้วก็ลดลงจาก 10 ด่านเหลือ 8 ด่านนะครับ โดยทั่วไปก็จะมีอยู่ 6 ตัวนี้นะครับ แต่ว่า นอกจาก 6 ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีซอมบี้ Armor 4นะ ที่เลิกใช้ไปแล้ว หรือมีซอมบี้ Armor 4ที่ปรากฏตัวในเกมโหมดอื่นๆ อย่างเช่น Arena หรือ Penny Pursuit นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ซึ่งเพิ่มไปอีก 4 ตัว รวมเป็น 10 ตัวนะ โดยที่ Armor 4เนี่ยเป็น type ของ Regular Zombie ที่มี HP นะสูงสุดแล้วที่อึดที่สุดแล้วนะครับ ต่อมานะครับ Armor 3 นะ ก็คือซอมบี้ที่มี HP ความอึดน้อยกว่า Armor 4นะ แต่ว่าอึดกว่า Buckethead Zombie หรือพวกซอมบี้หัวถังนะครับ ในเกม PvZ2 มีอยู่ 3 ตัวนะ ก็คือ Blockhead Zombie Knight Zombie และ Jurassic Fossil Head นะครับ Armor 2 นะครับ ก็คือพวก Buckethead Zombie หรือซอมบี้หัวถังนะ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่อึดกว่าซอมบี้หัวโคน หัวกรวยนะ แต่ว่าน้อยกว่า Armor 3 นะครับ ในเกมโหมด Adventure เนี่ย ซอมบี้ใน Armor 2 Buckethead Zombie มีทั้งหมด 12 ตัวนะ ถึงแม้ว่าจะมีอยู่ 11 Worlds นะครับ แต่ว่า Big Wave Beach เนี่ย มีทั้ง Pompadour Buckethead นะ แล้วก็ Bikini Buckethead นะครับ ก็เลยมีทั้งหมด 12 ตัวในเกมโหมด Adventure นะครับ แต่นอกจากนี้ยังมีปรากฏตัวบ้างนะ ใน Penny Pursuit หรือใน Arena นะครับ สุดท้ายนะครับ Armor 1 นะ พวก Conehead Zombie นะครับ เป็นกลุ่ม Regular Zombie ที่มี HP ความอึดน้อยที่สุดแล้วนะครับ ที่ใส่ Armor ไว้บนหัวนะ การปรากฏตัวของกลุ่มซอมบี้ Armor 1 ก็มาเดียวแนวเดียวกับ Armor 2 พวก Buckethead Zombie เลยนะครับ